ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20% ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม
ครับ
กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Top 5 Friday ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับของ 5 อันดับวีรกรรมราชาแห่งเหล่าเซียนจงลี่ ก็ได้มีหลาย ๆ คอมเมนต์นะครับที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราววีรกรรม 5 อันดับของเวนติราชาแห่งสายลมกันบ้าง ก็จัดไปตามคำขอร้องนะครับตามใจคนดู วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับของ 5 อันดับวีรกรรมของราชาแห่งสายลมทั้ง 5 อันดับกันนะครับโดยใน 5 อันดับนั้นเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับอันดับที่ 5 โค่นล้มราชาแห่งพายุ และสร้างมอนสเตดสำหรับคนที่คอยติดตามเนื้อเรื่องหรือเล่นเกมแบบไม่กด skip นะครับทุกๆคนเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าบาบาทอสนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นเทพแห่งสายลม เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าภูตแห่งสายลมมาก่อนนั่นเองนะครับโดยต้นกำเนิดของเขาเนี่ยก็เกิดมาจากแรงอธิษฐานปาฏิหาริย์ของเหล่าผู้คนในตระกูลกันฮิลเดอร์หรือว่าต้นตระกูลของจีนนั่นเองนะครับโดยต้นตระกูลของจีนเนี่ยได้หลบหนีออกมาจากเมืองผมขอเรียกว่าเป็นเมืองโอลมอนสเตดแล้วกันนะมันเป็นเมืองมอนสเตดเก่านั่นเองนะก็คือสตอร์มเทอร์เรอร์แรในปัจจุบันนั่นเองนะครับเนื่องจากต้นตระกูลบรรพบุรุษของจีนนะครับเขาทนไม่ไหวกับการปกครองที่แสนร้ายกาจของเทพแห่งพายุเดคาราเบียน หลังจากนั้นนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยได้อธิษฐานสำเร็จแล้วเนี่ยก็ได้เกิดมาเป็นภูตแห่งสายลมบาบาทอสนั่นเองครับหลังจากนั้นบาบาทอสก็ได้ร่วมมือกับนักกวีหนุ่มแล้วก็เหล่าผู้คนในยุคนั้นเนี่ยโค่นล้มเทพแห่งพายุเดคาราเบียนลงได้สำเร็จนะครับโดยสาเหตุที่เทพเจ้าแห่งพายุเดคาราเบียนถูกโค่นล้มลงเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยปกครองมนุษย์ด้วยความหวาดกลัวนั่นเองนะหลังจากที่การปฏิวัติเนี่ยสำเร็จแล้วบาบาทอสก็ได้ขึ้นกลายเป็นเทพแห่งสายลมคนถัดมานะครับหลังจากที่เขาได้กลายเป็นเทพเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังของเทพเนี่ยปัดเป่าสายลมในแดนเหนือออกไป จนเหล่าผู้คนเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ได้อย่างอิสระ อีกทั้งบาบาทอสนะครับยังร่วมมือกับเหล่าผู้คนเนี่ยสร้างมอนสเตดขึ้นมาใหม่ โดยหลังจากที่เขาได้สร้างเมืองสำเร็จใช่ไหมครับเขาก็ได้แต่งตั้งให้เหล่าผู้คนที่มีบทบาทในการจัดการกับเทพแห่งพายุเดคาราเบียนเนี่ยขึ้นมาเป็นขุนนางปกครองเมืองมอนสเตดแห่งใหม่นั่นเองครับในตอนที่สร้างเมืองมอนสเตดแห่งใหม่ได้สำเร็จนะครับเขาก็ได้ประกาศให้วันนั้นเนี่ยกลายเป็นงานเทศกาลที่เลื่องชื่อมากที่สุดอีกหนึ่งวันครับเทศกาลนั้นมีชื่อว่าลูดิฮัสปทุมแห่งมอนสเตดนั่นเอง อันดับที่ 4 ปลดปล่อยมอนสเตดจากเหล่าขุนนางชั่ว วีรกรรมอันดับที่ 4 ของเทพแห่งสายลมนั้นจะต่อเนื่องจากอันดับที่ 5 นั่นเองนะครับหลังจากเหตุการณ์สร้างเมืองมอนสเตดแห่งใหม่ได้สำเร็จแล้วเนี่ยเทพบาบาทอสก็ได้หายตัวไปครับโดยก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาหายตัวไปไหน อย่างที่บอกไปนะครับว่าเมืองมอนสเตดแห่งใหม่เนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเหล่าขุนนางมานานนับพันปีเลยเหล่าขุนนางรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็ได้สูญเสียเจตนารมณ์ในอดีตไปนั่นเองนะครับเขาก็ได้เริ่มที่จะมีตรรกะความคิดที่ผิดแล้วก็บิดเบี้ยวขึ้นทุกวันทุกวัน จนทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มกดขี่ข่มเหงเหล่าชาวเมืองนะครับโดยเขาคิดว่าสายเลือดของเหล่าขุนนางนั้นเนี่ยสูงส่งกว่าคนทั่วๆไป อีกทั้งภายในเมืองนะครับมันยังมีระบบทาสเกิดขึ้นมาอีกด้วยนะหนึ่งในทาสเหล่านั้นน่ะมีหญิงสาวผมสีแดงคนหนึ่งครับนามว่าเวเนซ่าเวเนซ่านั้นเนี่ยได้ขอพรบางอย่างกับสายลมนะครับซึ่งคำขอพรนั้นเนี่ยได้ส่งไปถึงเวนติหรือก็คือบาบาทอสในตอนนี้นั่นเองนะครับราชันแห่งสายลมเนี่ยได้หวนคืนกลับมามอนสตัดอีกครั้งเขาได้พบเห็นเมืองที่เขาสร้างขึ้นมานะครับเมืองแห่งอิสรภาพที่เขานั้นเนี่ยไว้ใจให้เหล่าขุนนางดูแลแต่ในตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเหล่าขุนนางนั้นเนี่ยมารังแกประชาชนแทนไม่นานหลังจากนั้นครับเวเนซ่าก็ได้ก่อกบฏขึ้นเทพแห่งสายลมบาบาทอสเนี่ยเขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับเวเนซ่าอย่างเต็มที่นะครับจนในที่สุดเมืองมอนสตัดก็เปลี่ยนรูปแบบการปกครองโดยจะมีเหล่ากองอัศวินฟาวนิอัสแล้วก็เหล่าสี่วายุเนี่ยคุ้มครองเมืองมอนสตัดแทนครับแล้วก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคของเหล่าขุนนางชั่วนั่นเองอันดับที่ 3 ร่วมมือกับดาวลินกำราบมังกรร้ายดูลินเป็นอย่างเช่นอันดับที่4นะครับอันดับที่3เนี่ยจะเล่าเรื่องราวต่อจากเหตุการณ์โค่นล้มขุนนางของเวเนซ่าลงนะครับหลังจากที่เวเนซ่านะครับได้ทำการปฏิวัติถัดมาอีกราวๆ500 ปีถึงจะได้นะครับมันได้มีการล่มสลายของอาณาจักรโบราณแห่งหนึ่งนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดหายนะขึ้นในทวีปเทรแวสอย่างรุนแรงครับและเมืองที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมากที่สุดก็คือเมืองมอนสตัดนั่นเองนะครับตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะว่ามอนสตัดเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับมอนสตัดเนี่ยโดนการโจมตีอย่างรุนแรงจากมังกรดำแห่งความชั่วร้ายที่มีชื่อว่าดูลินซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีใครเลยครับที่มีความสามารถพอในการต่อกรกับมังกรร้ายตัวนี้เหล่าผู้คนแล้วก็ชาวเมืองนะครับต่างอธิษฐานเพื่อขอพรให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอีกครั้งแรงอธิษฐานของเหล่าผู้คนนั้นเนี่ยได้เรียกเทพแห่งสายลมบาบาทอสและมังกรดาวลินสหายรักของบาบาทอสออกมาปกป้องมอนสตัดอีกครั้งนั่นเองครับบาบาทอสและดาวลินนั้นเนี่ยได้ร่วมมือกันต่อกรกับดูลินจนสามารถกำจัดมังกรดูลินได้สำเร็จร่างของมังกรดูลินนั้นเนี่ยได้ตกลงไปในเมืองโบราณแห่งดราก้อนสปายนั่นเองครับเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ปูทางไปสู่เนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะครับอันดับที่ 2 ต้นกำเนิดไวน์ของมอนสตัดตำนานเล่าเอาไว้ว่าไวน์ชนิดแรกของมอนสตัดนั้นเนี่ยถูกผลิตขึ้นในยุคสมัยที่เทพแห่งพายุเดคาราเบียนแล้วก็ราชาแห่งหมาป่าอันเดรียสเนี่ยยังเรืองอำนาจอยู่นั่นเองนะครับในยุคสมัยนั้นเนี่ยแผ่นดินมอนสตัดยังคงถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและยังคงไร้ซึ่งวี่แววของดอกลาลิเลออนว่ากันว่าคนที่คิดไวน์คนแรกของมอนสตัดนั้นเนี่ยคือชายหนุ่มผู้แสนขี้เกียจคนหนึ่งเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในชนเผ่าที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยหิมะและน้ำแข็งมีชายผู้แสนขี้เกียจคนหนึ่งครับเขารับหน้าที่ดูแลคลังอาหารภายในเผ่าเพราะถึงแม้จะเป็นดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งหรือหิมะก็ตามเนี่ยมันก็ยังพอมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถทนต่อความหนาวเหน็บสุดขั้วนี้ได้อยู่นะครับโดยพวกมันเนี่ยก็มักจะขุดโพรงใต้ดินแล้วก็ลอดเข้ามาเพื่อขโมยเสบียงอาหารไปกินนั่นเองนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์ในสมัยนั้นเนี่ยเขาจึงจัดตั้งเวรยามขึ้นมาเพื่อค้นหารูต่างๆที่เหล่าสัตว์เหล่านั้นเนี่ยมันขุดออกมาเพื่อขโมยอาหารนั่นเองนะครับอีกทั้งเนี่ยเหล่าเวรยามยังมีหน้าที่แบบค้นหาร่องรอยเกี่ยวกับสัตว์ที่เข้ามาขโมยนั่นเองโดยบางทีก็อาจจะเอาเจ้าสัตว์ที่แอบลักลอบเข้ามานั้นเนี่ยจับไปทำเป็นอาหารของวันนั้นเลยนั่นเองนะครับในช่วงยุคสมัยที่มันยังไม่ค่อยเจริญนั้นเนี่ยโพรงที่ขุดเพื่อเก็บอาหารเนี่ยครับมันก็มักที่จะชื้นแล้วก็มืดอย่างมากนั่นเองนะครับ โดยคนที่เฝ้าดูเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษมิฉะนั้นอาหารที่กักเก็บมาไว้เนี่ยมันอาจจะเน่าเสียได้นั่นเองนะครับเจ้าชายหนุ่มผู้แสนขี้เกียจในวันนี้เนี่ยเขาได้รับหน้าที่ให้เป็นเวรยามนั่นเองครับแต่ก็เช่นเดิมครับตามชื่อเขาขี้เกียจนั่นเองนะเขาจึงอาศัยจังหวะอู้งานอีกครั้งนะในขณะนั้นเองครับมีจิตวิญญาณภูตแห่งสายลมบาบาทอสเนี่ยได้แอบลักลอบเข้ามาภายในคลังเก็บอาหารครับจากนั้นเขาก็ได้แปลงร่างกายเป็นจิ้งจอกและได้แอบย่องเข้าไปในกองผลไม้ป่าของเมืองจากนั้นเขาก็ได้ใช้พลังที่เขามีเนี่ยทำให้ผลไม้สุกแล้วก็ใช้พลังงานบางอย่างเนี่ยเข้าไปเป็นตัวกระตุ้นเพื่อหมักผลไม้เหล่านั้นเอาไว้นะครับในตอนนั้นนั่นเองครับยามที่แสนขี้เกียจก็ตื่นขึ้นมาเพราะความหิวนั่นเองครับเขาจึงมุ่งหน้าไปที่กองผลไม้ป่าเพื่อเก็บกินแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เกิดถูกใจในรสชาติอันเข้มข้นของผลไม้หมักที่เขาได้กินมานั่นเองนะครับเขาจึงสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับผลไม้ที่เขาแบบเคยกินมาตลอดแต่ครั้งนี้เนี่ยมันกลับอร่อยกว่าทุกครั้งเมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับเขาจึงนำห่อผ้าหนังสัตว์เนี่ยนำมาห่อผลไม้แล้วก็คั้นเฉพาะน้ำออกมานั่นเองครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นไวน์จากนั้นชายผู้แสนขี้เกียจเนี่ยก็ได้คิดค้นกรรมวิธีหมักไวน์ขึ้นมาและก็กลายเป็นคนขี้เมาคนแรกแห่งมอนสเตดนั่นเองครับซึ่งตำนานยังกล่าวนะครับว่าเขาคือคนแรกที่หลงอยู่ในความฝันเพราะความเมามายซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับหากภูตแห่งสายลมบาบาทอสนั้นเนี่ยไม่ชี้ทางให้แก่ชายผู้แสนขี้เกียจคนนี้เราจึงไม่ค่อยแปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมเวนติที่พวกเราเห็นในทุกๆวันนี้เนี่ยเป็นชายหนุ่มที่แสนขี้เมาซะเหลือเกินเพราะว่าเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนคิดค้นให้เหล่ามนุษย์ทำไวน์ขึ้นมาและแล้วก็มาถึงอันดับที่1ของเราในสัปดาห์นี้กันนะครับอันดับที่1ของเราก็คือวีรกรรมที่เวนติทำในตอนที่พบจงลี่เป็นครั้งแรกเมื่อ 2,000 ปีก่อนเนี่ยนับเรื่องราวจากไทม์ไลน์หลักในปัจจุบันนั่นเองนะครับเหตุการณ์สงครามเทพเจ้าเนี่ยได้จบลงเหล่าเทพที่ชนะในสงครามเนี่ยก็ได้สร้างระบบ7เทพที่เรียกว่า The Seven ขึ้นมาครับมันจึงเป็นปกตินะครับที่ในบางครั้งจะมีเทพบางองค์เนี่ยเดินทางไปเยี่ยมเทพเพื่อนบ้านบ้างซึ่งเวนติก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขาได้ติดต่อไปหาจงลี่นะครับโดยเขาได้บอกจงลี่ว่าเขาเนี่ยจะเดินทางมาหาจงลี่ด้วยเรื่องราวบางอย่างนั่นเองนะครับในความคิดของราชาแห่งเหล่าเซียนเนี่ยคิดว่าการมาของเทพแห่งสายลมนั้นเนี่ยคงจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่จะต้องการความช่วยเหลือจากเขาเป็นแน่แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับในฐานะที่เป็น The Seven ด้วยกันแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างอย่างสุดความสามารถในทุกๆเรื่องนะครับแต่แล้วเมื่อเทพแห่งสายลมมาถึงสิ่งแรกที่เขาทำก็คือยื่นเหล้าขึ้นชื่อของมอนสเตดให้แก่จงลี่พร้อมกับบอกเหตุผลที่มาหาจงลี่ว่านี่น่ะคือเหล้าขึ้นชื่อของเมืองมอนสเตดนะนายน่ะอยากจะลองดื่มดูสักหน่อยไหมในหัวของจงลี่ครับคิดขึ้นเพียงแค่เรื่องเดียวนั่นก็คือเจ้าหมอนี่เพียงแค่จะมามอบเหล้าให้ข้า1ขวดเขาถึงกับทิ้งหน้าที่ภายในบ้านเมืองเลยอย่างนั้นเหรอหลังจากนั้นครับบาบาทอสก็มักจะมาเยี่ยมจงลี่หรือว่ามอแร็กซ์อยู่เป็นประจำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราว Top 5 ในสัปดาห์นี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับวีรกรรมของเทพแห่งสายลมบาบาทอสเนี่ยผมว่าบาบาทอสก็เป็นเทพอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความรักมนุษย์เอามากๆเลยนะครับไม่แพ้จงลี่เลยนะแต่ที่ต่างกันมากๆกับจงลี่ก็คือความรับผิดชอบนั่นแหละนะถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันภายใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ